สวัสดีท่านนายกและท่านรองนายกนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณวิทยาคุณปีดาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเมื่อวานนี้ต้องขอบพระคุณด้วยลืมขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคุณจาน
ค่ะ ใช่ค่ะ ช่วงบ่ายๆนะคะ
ครับ
มีทางเจ้าหน้าที่จากสมาคมทนายความได้นำโดนัทมาให้
แหมมาฝากน้องๆทีมงานทุกคนเลยนะครับ
ค่ะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ทีมงานเลยน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งกิโลทั่วหน้าเลยฮะ
ค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณนะครับนะฮะก็จะมีอะไรดีๆมาฝากกันแบบนี้แหละ
ครับ
ใช่
นะครับแบบวันนี้มีคำถามที่ตกค้างมาตั้งแต่เมื่อวานด้วยนะคุณจาน
ค่ะ มีส่งผ่าน
ครับ
เอส เอ็ม เอส มานะคะสำหรับคำถามนี้จากคุณออนค่ะ
ครับ
ถามว่า เอ่อ คุณออนเนี่ยปล่อย ลักษณะน่าจะเป็นการปล่อยเงินกู้
อ๋อ
แล้วก็ ดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละห้าต่อเดือน ถามว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยผิดกฎหมายข้อไหนบ้างคะ
อืมครับ
ร้อยละห้าบาทต่อเดือนเหรอครับ
ใช่ค่ะ ร้อยละห้าต่อเดือน
กฎหมายมีอยู่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ
ครับ
ค่ะ <laughs>
บอกว่าการปล่อยเงินกู้เนี่ยนะครับ
โอ้ฮะ
อัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะโดยกฎหมายกำหนดคือไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปี
อ
นะฮะหรือร้อยละห้าสลึงต่อเดือน
ืม
อืม
ห้าสลึงต่อเดือน
นะฮะ ห้าสลึงฮะนะหนึ่งจุดสองห้าต่อเดือนฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
กรณีคุณออนเนี่ยเป็นการปล่อยดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
อ๋อ
อันนี้เกินนะครับ
นะครับ ว่าตามตัวบทก่อนว่าถ้าคดีอย่างนี้มีเหตุเกิดแล้วมีใครไปร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนตำรวจเนี่ย
ครับ
ค่ะ
โทษของมันจำคุกไม่เกินหนึ่งปีนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มีโทษนะครับจะ
อืม
ค่ะ
สังเกตได้ว่ากฎหมายฉบับนี้ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
ก็มีเจตนารมณ์ที่จะให้ คนกู้และคนให้กู้เนี่ย เสียดอกเบี้ยในอัตราที่กฎหมายกำหนด
อืม
ยังบังคับมาจนถึงปัจจุบันนี้แต่ปรากฏว่าณเวลานี้เนี่ย
ครับ
การที่ให้กู้เกินกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นหนี้นอกระบบ
อ่า
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นการที่ทางสมาคมทนายความก็ดีแล้ว
ครับ
ก็ลงไปดูแลเรื่องนี้ทั่วประเทศนะครับเพราะเห็นว่า
อืมครับ
อ๋อ
เป็นเรื่องสำคัญมากแต่กรณีคุณออนอย่างนี้ครับดอกเบี้ยร้อยละห้าเนี่ยมีกฎหมายนะครับ
ค่ะ
นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยขอความกรุณาครับก็ลดทอนมาให้ผู้กู้เขามีทางออก
อืม
เพื่อไม่ให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบกันนะครับท่านนายกฮะ
บ้าง ครับใช่ครับให้เกิดความเสมอภาค
ค่ะ จริงๆคุณออนก็มีคำถามต่อเนื่องบอกว่าแจ้งความคือลูกหนี้แจ้งความจับได้ไหม
เออ
แต่ท่านนายกบอกว่า ได้เพราะ
ได้ครับ
ได้ได้
มีอัตราโทษด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
นะคุณออ
ค่ะ
ได้ครับ
นนะครับเอาล่ะครับแล้วก็มีท่าน
เสนอ เสนอนิดนึงนะครับ
ครับเชิญเชิญครับท่านรอง
ครับ
ครับ
เอ่อผมผมผมมีความเห็นอย่างนี้ครับคุณออนครับผมเสนอทางออกให้นะครับคุณ
ครับ
ค่ะ
ออนครับดอกเบี้ยที่เกินมาทั้งหมดนี้นะฮะคุณออนช่วยกรุณาเอาไปลดต้นเงินให้เขาครับ
อ๋อ ลดเงินต้น
ถ้าคุณออนไป ลดลดลดต้นเงินให้เขาสมมุตินะครับว่าดอกเบี้ยที่เก็บเกินอัตรามาเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ก็ขอก็ขอให้คุณออนเนี่ยเอาไปลดต้นเงินให้เขาซะ
อ๋
นะครับ
อืมก็คือเงินต้นเงินต้นนั่นใช่ไหมครับท่านรอง
อ
ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมนะครับอันนี้เป็นทางออกอีกทางหนึ่ง
อืมค่ะ
ต้นเงิน
นะครับ
ใช
ครับครับ
่
นะมี
ครับ
ค่ะ
สายสดเข้ามาด้วยนะครับทั้งสองท่านครับจากทางคุณวิโรจน์จะสอบถามเรื่องของการประกันนะครับคุณวิโรจน์สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีวิทยากรทั้งสองท่านและสวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับคุณครับ
ครับ
อ่าเสียงอาจารย์เบามากเลย
อ่าว่าว่าไปเลยฮะคำถามคุณวิโรจน์
ครับก็คือว่าอาจารย์ครับผมทำกู้ภัยนะครับแล้วก็รถผมเนี่ยเป็นรถส่วนตัวเอามาทำอ่ากู้ภัยเต็มรูปแบบเลยก็คืออ่าติดไฟไซเรนมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตทุกอย่างแต่แล้วทีนี้รถผมมาออกมาสามปีแล้ว สองปีที่ผ่านมาเนี่ยทำประกันภัยชั้นหนึ่งไม่มีปัญหาพอปีที่สามเนี่ยเคลม
ครับ
เคลมแล้วทีนี้ ทางบริษัทอู่อู่กลางก็ถ่ายรูปส่งไปยังต้นสังกัด
ครับ
ทีนี้บริษัทอาคารเอ่อแค่ขายขอโทษครับ บริษัทประกันเนี่ยเขาขอยกเลิกเขาเห็นไฟไซเรนเนี้ยเขาก็ขอยกเลิกการคุ้มครอง
อืม อืม
อ่าครับผมโดยโดยที่
เขาให้เหตุผลว่า
ก็เราเราใช้ความเสี่ยงก็คือเราติดไฟไซเรน
เอาไปติดไฟ
เขาบอกว่าเราใช้ความเสี่ยงผมก็เลยอธิบายว่า
ไซเรนนะครับอืม
ผมเนี่ยปลอดภัยกว่ารถบ้านที่ลงไปช่วยคนทั่วไปอะไรอย่างนี้
อืมก็ให้เหตุผลไปครับ
เขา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 ไม่เข้าใจก็เลยจะถามอาจารย์ว่า ตรงนี้ก็ทำได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าเราจะติดแบล็คลิสต์ไปถึงประกันบริษัทอื่นด้วยไหมอะไรอย่างนี้ครับ
อืมครับก็สามารถที่จะยกเลิกแบบนี้
อืม
มันมันมีมันมีความยุติธรรมสำหรับพวกพวกพวกผมไหมครับอะไรประมาณนี้ครับ
ได้ไหมใช่ไหม อ๋อครับเพราะว่ารถนี้ต้องใช้ในการช่วยเหลือประชาชนด้วยนะครับท่านนายก
อืม
ใช่ครับใช่ครับใช่
ท่านรอง อ่าเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับเชิญอาจารย์เชิญต่อครับเชิญครับ
คืออย่างนี้นะครับ ในเรื่องของการประกัน
เดี๋ยวนิดนึงนะครับอาจารย์นะคุณวิโรจน์ได้ยินเสียงท่านอาจารย์ไหมครับ
เบามากเลยครับ
งั้นเดี๋ยวฟังทางวิทยุดีกว่านะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากคุณวิโรจน์นะครับเชิญท่านรองครับ
วิโรจน์ครับอย่างนี้ครับเรื่องของการประกันนี่แหละครับคุณวิโรจน์ เงื่อนไขที่กำหนดกันเอาไว้เนี่ยนะครับคุณวิโรจน์ต้องช่วยกรุณากำหนดเงื่อนไขกันให้ชัดเจนนะครับแล้วก็แจ้งวัตถุประสงค์กันให้ชัดเจนนะครับ หากมิฉะนั้นแล้วถ้ามันเกิดคือพูดง่ายๆว่า เราประกันรถนะครับ
ครับ
แล้วรถเราเนี่ยไปเพิ่มเติมอุปกรณ์เข้ามา
อืม
และการเพิ่มเติมอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยนะครับถ้าเขาไม่รับหรือไม่อยู่ในเงื่อนไขอันนี้คุณวิโรจน์ต้องไปคุยกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้มันมันมันเป็นเงื่อนไขที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องยินยอมพร้อมใจซึ่งกันและกันครับ
อืมนะครับ
มันเป็นประโยชน์ร่วมกันและเป็นผลได้ผลเสียร่วมกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเอ่ออย่าอย่าเพิ่งคิดว่าไอ้เรื่องนี้ทำไม่ได้
ครับ
อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องนี้ไม่ยุติธรรมต่อกันนะครับเพราะว่าในเรื่องทางแพ่งเนี่ยนะครับเป็นเรื่องข้อตกลงของทั้งสองฝ่ายครับเป็นเงื่อนไข
อ๋อสำคัญที่ต้องต้องไปตกลงกันก่อน
ครับ
ว่ารถคันนี้เนี่ยเราจะเอามาดำเนินการในเรื่องอะไร ใช่ไหมครับก็ก็ไปแจกแจงราย
ครับ ใช่ครับ
อืม
ละเอียดเลยว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะต้องมีอ่าไฟไซเรนด้วยนะนะครับช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ ครับผม
แหมก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่จะเอารถไปนะครับไปทำอ่าประกันอ่าขออภัยกู้ภัยกู้ชีพต่างๆเนี่ยนะครับก็ก็เนี่ย
ค่ะ
ครับ
เข้าเงื่อนไขนี้ไปตกลงกันให้ดีๆนะครับ
อืม
ครับผม
มาถึงคำถามจากคุณสมจิตนะคะ
ครับ
บอกว่าไปประกันตัวผู้ต้องหาในคดีรับของโจรค่ะ โดยมีการเช่ากรมธรรม์หลักทรัพย์มายื่นประกันนะคะ
อืม
มูลค่า หนึ่งแสน บาท ถามว่าถ้าผู้ต้องหาหลบหนีหลังจากนี้เนี่ย คุณสมจิตในฐานะผู้ไปยื่นประกันตัวจะมีความผิดอะไรหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ครับนายประกันก็จะถูกยึดเงินประกันนะครับ
โอ้
นะครับนายประกันจะต้องถูกยึดเงินประกันเพราะว่าหลักประกันตอนที่ขอประกันตัวเนี่ยเป็นหลักทรัพย์จำนวนหนึ่งแสนบาทนะครับ
ค่ะ
กรณีการปล่อยตัวปล่อยชั่วคราวตามกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่าการประกันตัวนะภาษาชาวบ้านเขาเรียกนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเงินประกันตัวเป็นเงินที่ให้ศาลเห็นว่าเป็นหลักประกันที่จำเลยจะไม่หลบหนีนะครับ
อืม
แต่กรณีในสัญญาประกันจะเขียนครับว่า กรณีหลบหนีเนี่ยก็ยินยอมให้ยึดเงินประกันที่วางไว้ต่อศาลตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนดคือจำนวนหนึ่งแสนบาท
ครับ
อืม
นะครับฉะนั้นกรณีอย่างนี้เนี่ยคุณสมจิตไม่ไม่ไม่ต้องไปรับผิดชอบทางอาญานอกจากว่าถูกยึดเงินประกันไป
ค่ะ
นะครับเพราะว่าครับเป็นนายประกันต้องยึดเงินประกันที่ตัวเองเอาวางไว้นะครับ
อืมครับ
อืมค่ะ
ลักษณะอย่างนี้เป็นเรื่องของการประกันตัวซึ่งก็เหมือนกับการการที่เอาที่ดินไปประกันนะครับถ้าเป็นที่ดินประกันก็ยึดที่ดินไปนะครับ
โอ
อื้ม
ผมผมเสริมท่านนายกนรินท์พงศ์นิด
นะคะ
ครับผม
นะครับ เข้าใจจากตัวข้อเท็จจริงที่คุณสมจิตให้มาเนี่ยนะครับคุณสมจิตให้มาเนี่ยคือคุณสมจิตเนี่ยไปเช่า ไปเช่าหลักทรัพย์เขาเพื่อไปประกันตัวอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเผื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีศาลเนี่ยจะยึดหลักทรัพย์หลักประกันอันนี้ไปนะครับเป็นโฉนดที่ดินหรืออะไรแล้วแต่ยึดไปแต่คุณสมจิตเนี่ยจับ
ค่ะ
จับเจ้าของกรรมสิทธิ์ในในที่ดินหรือในทรัพย์สินที่คุณสมจิตไปเช่าเนี่ย อันนี้เป็นภาระที่คุณสมจิตจะต้องไปมีกับกับคนที่เขาให้ให้ให้ทรัพย์ สมจิต หรือก็โดนสองต่อนะครับ
ค่ะ
ต่อที่หนึ่งก็คือว่า ทรัพย์ที่ไปเช่าเข้ามาเนี่ยศาลท่านยึดไปแล้ว
ยึดด้วยค่ะ
นะครับ นะและอันที่สองเนี่ยคุณสมจิตก็จะมีประเด็นกับผู้ให้เช่าทรัพย์สินเอาเพื่อเอามาประกันตัว
อืม
อืม
คุณสมจิตต้องคิดให้ดีนะครับเรื่องนี้ต้องคิดให้ดีครับ
อืมนะครับให้ถี่ถ้วนเลยนะครับคุณสมจิตนะครับขออนุญาตพักกันครู่เดียวนะครับท่านนายกและท่านรองครับเดี๋ยวเรากลับมานะ
ค่ะ
ครับ
ครับเพิ่มเติมกันมีสายสดใช่ไหมฮะทีมงานอ่ายังยังพักไม่ได้เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวขอปิดท้ายสายนี้ก็แล้วกันนะครับ ไปดูก่อนว่าชื่ออะไรคุณทัตตพงศ์นะอ่าทีมงานเอาสายเข้ามาเลยครับสวัสดีครับคุณทัตตพงศ์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
จะสอบถามเรื่องอะไรครับคุณทัตตพงศ์
อ่าพอดีผมไปซื้อแท็กซี่มานะครับเป็นแท็กซี่มือสองนะฮะ
ครับ
อ่าซื้อมาจากอู่ในตอนตอนที่ผมไปดาวมาเนี่ยนะครับเขาบอกผมว่ารถคันนี้มีอายุเหลือทั้งหมดเนี่ยสามปีแปดเดือนอย่างเงี้ย
ครับ
ครับผมพอไปดาวมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยประมาณว่าเอ่อตอนนี้เริ่มเดือนที่สองแล้วใช่ไหมฮะที่ผมดาวมา อ่าทีนี้พวกเพื่อนฝูงที่ขับรถด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่ารถตัวเนี้ย
ครับ
อายุเหลืออยู่ไม่เกินสองปีเก้าเดือนเต็มที่เลยเขาให้อย่างนั้นนะ
ครับ
อืม
แล้วผมก็เลยโทรไปที่อู่รถนะครับว่าที่อู่ที่ผมไปซื้อมาเนี่ยเขาก็ขอสำเนาทะเบียนรถเขาไม่ สำเนาทะเบียนรถออกมาเลย
ครับ
เออพยายามโทรติดต่อตอนนี้เขาก็บ่ายเบี่ยงตลอดฮะ
ครับ
อืม
คือลักษณะว่าเพื่อนที่ขับรถด้วยกันเนี่ยเทียบปทกันใกล้เคียงกันหมายเลขใกล้เคียงกันมาก
ครับ
เขาบอกว่าของเขาเนี่ยเหลืออยู่สองปีแปดเดือนอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ
อืม
ครับครับ
ครับผมอย่างนี้เราจะทำยังไงได้บ้างครับเขาหลอกเราหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้เราจะทำยังไงได้บ้างครับ
อืมครับ
คุณทัศพงศ์ครับเอ่อการซื้อขาย
ผมขอฟังทางวิทยุนะครับ
ได้เลยค่ะ
ดีกว่าดีกว่าครับโอเคครับขอบคุณคุณทัตพงศ์นะครับเชิญท่านนายกครับ
ครับเอ่อแท็กซี่มือสองนะเวลาซื้อขายกันก็จะต้องมีสัญญาซื้อขายนะครับ นะครับจะมีข้อตกลงกันว่า รถคันนี้เนี่ยจะอยู่ในอายุอย่างที่คุณทัศพงศ์พูดเช่นเขียนเลยระบุว่าใช้งานได้สามปีแปดเดือนสมมติเอา ถ้าระบุอย่างนี้แล้วเนี่ย เวลาซื้อมาแล้วเนี่ยก็สามารถจะดำเนินการในส่วนที่ เมื่อรู้ข้อมูลว่าเหลืออยู่สองปีกว่าเนี่ยก็สามารถเอาตรงนี้ไป ชี้แจงกับตัวผู้ขายได้นะว่าผิดสัญญาซื้อขายนะครับ
ค่ะ
แต่กรณีอย่างนี้ผมไม่เข้าใจว่าทางคุณทัศพงศ์เนี่ยมีสัญญาซื้อขายและระบุชัดเจนหรือเปล่าว่าแท็กซี่มือสองอันเนี้ยมีอายุการใช้งาน ตกลงกันว่าสามปีกับแปดเดือน
ครับ
อืม
นะครับฉะนั้นถ้าไม่ได้ระบุกันตรงนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นภาระที่จะพิสูจน์ยากว่าต่างคนต่างเจตนาจะซื้อโดยไม่ได้ระบุวันเวลาที่จะใช้เหลือกันจริงอยู่เท่าไหร่
อืมครับ
ก็เสมือนหนึ่งว่าซื้อรถคันหนึ่งมือสองแต่ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขในอายุของรถนะ
อืม
ครับ
ครับว่าจริงๆเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาก็คืออายุแท็กซี่ที่จะใช้ในการประกอบอาชีพนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ตรงนี้อยากให้ไปมองสัญญาว่ามีตรงนี้หรือเปล่าถ้า
มี
ครับ
มีตรงนี้เราดำเนินการ
กำกับไว้หรือเปล่านะคะค่ะ
เราดำเนินการเรียกร้องสิทธิที่ขาดไปได้นะครับ
ค่ะ
ครับก็คือต้องประเมินกันก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ระบุไว้ในสัญญาด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผม
นะสำคัญมากๆนะครับ
แล้วในกรณีที่สัญญาไม่ได้ระบุล่ะคะ
ใช่ครับ
อืม
ไม่ระบุมันจะเป็นการซื้อขายโดยไม่ระบุสาระสำคัญตรงนี้ก็ต้องเหมือนกับซื้อรถมือสองมานะครับจะเหลือสองปีสองเดือนหรือหรือปีเดียวก็เป็นภาระที่คุณทัศพงศ์มิได้
ค่ะ
สนใจในสาระสำคัญเกี่ยวกับอายุการใช้งานของ การขับแท็กซี่นะครับนะฮะ
อืม
อืม
แหม
เพราะนั้นประเด็นนี้อาจจะทำให้ทางคุณพัฒพงศ์ไปไปเรียกร้องต่อคนที่เอ่อไปเช่าซื้อมานี่อาจจะลำบากหน่อยใช่ไหมคะ
ตรงนี้นะครับ จะเรียกร้องลำบากครับถ้าเหมือนเสมือนเราซื้อรถที่เขาซ่อมมาแล้วหรือเขาชนมาแล้วนะครับแล้วเราไม่ได้ระบุในสัญญาไว้แต่ปกติแล้วเราทราบว่าชนที่หลังปั๊บเนี่ยเราก็จะไปเรียกร้องอะไรเขาไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
แหมก็เป็นความรู้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ขอบพระคุณคุณทัตทัตพงศ์หรือว่าคุณทัตพงศ์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับท่านนายกท่านรองนะเดี๋ยวกลับมาสักครู่นะครับกับ
นะครับใช่ครับ อ่า ครับ
เก้าหนึ่ง รู้ทันรู้ทางสายสดยังเชิญได้อยู่นะครับหนึ่งหกสี่สี่หรือว่าจะฝากเป็นคำถามก็ได้เช่นเดียวกันครับ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง ข่าว เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง
กลับมาช่วงนี้นะครับแหมก็ยังคงอยู่ด้วยกันกับ เก้าหนึ่ง รู้ทันรู้ทางนะครับเดี๋ยวขอดูข้อมูลให้กับคุณสงวนหน่อยนะคุณจัน
ค่ะ เห็นบอกว่าต้องการความช่วยเหลือค่ะตอนนี้สตาร์ทไม่ติดนะคะ
ครับ
พ่วงแบตแล้วก็ไม่ติดอีก
อืม
เพราะฉะนั้นต้องขอผู้รู้เข้าไปช่วยดูเครื่องยนต์ให้นะคะ
ครับ
เป็นแท็กซี่สีแดงททหารศาสลาเก้าห้าสองหนึ่งค่ะ จอดอยู่ในซอยพระรามเก้าซอยเจ็ดเข้าไปเกือบสุดซอยเลยนะรถจอดอยู่ทางด้านฝั่งขวามือ
อืม
ตรงข้ามกับร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองท่านใดอยู่ใกล้ฝากด้วยนะคะ
ครับมีคำถามนะครับท่านนายกท่านรองฮะ
ครับ
อ่าจากทางคุณอดิศักดิ์นะครับเดี๋ยวสักครู่แล้วก็มีคำถามหนึ่งเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจนะคุณสมจิตที่เขาฝากถามมาอ๋อเดี๋ยวขอไปสายสดก่อนดีกว่าแหม
เชิญครับ
ค่ะ
มีหลายท่านตอนนี้เดี๋ยวขอเรียงลำดับก่อนงั้นขอคุณเสนีก่อนแล้วกันเป็นสายสดจะสอบถามท่านนายกกับท่านรองเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนรถนะครับคุณเสนีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเสนี
คุณเสนีคะ สัญญาณเงียบไปนะคะ
เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คก่อนนะครับคือมีท่านหนึ่งเนี่ยเขาสอบถามท่านนายกนะครับบอกว่า
ค่ะ
ครับ
ที่ดินสี่แปลงนะครับชื่อนะเป็นคุณแม่กับคุณป้าเนี่ยร่วมกันนะครับเป็นชื่อคุณแม่กับคุณป้าร่วมกันแล้วเขาบอกว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นที่ดินของคุณยายแล้วคุณยายเนี่ยจะให้กับป้าไว้สามแปลง
ครับ ครับ
แล้วก็จะให้กับคุณแม่เนี่ยหนึ่งแปลงก็คือทั้งหมดก็สี่แปลงนะครับให้คุณ
ครับ
ป้าสามแปลงให้คุณแม่หนึ่งแปลง คุณอดิศักดิ์ก็เลยสงสัยนะครับเป็นคำถามว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเป็นเช่นไร
ครับ
ในเรื่องของการแบ่งกัน
นะฮะ โอ
ที่ที่อ้ย่างเสมอภาคอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อาจจะต้องเริ่มต้นจากการจัดตั้งผู้จัดการมรดกเหมือนที่เราเคยคุยกันหรือเปล่าฮะ
อืม
ครับเอ่อผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านอาจารย์เชษฐ์เรื่องนี้เดี๋ยวผมจะตั้งตัวกับท่านอาจารย์เชษฐ์เสริมอีกนิดนึงก็คือจากคำถามเนี่ยนะครับ
ครับ
สี่แปลงเนี่ยหมายถึงว่าเป็นที่ดินญาตินะฮะแล้วก็เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมที่ยกให้แม่หนึ่งแปลงและป้าสามแปลง
ครับ ฮะ สามแปลงครับ
นะครับ
อืมค่ะ
คำถามที่หนึ่งก่อนบอกว่าถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ยเอ่อยังไม่มีการร้องเพื่อจะแบ่ง ทรัพย์ให้กับทางแม่และป้าแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะระบุในโฉนดเลยว่าเป็นของแม่และป้าร่วมกัน
อืม
ที่คำถามมา
อืมค่ะ
ถูกไหมครับคำถามน่าจะเป็นอย่างนี้ครับว่าเมื่อเป็นหนึ่งแปลงกับสามแปลงรวมกันแล้วเนี่ยมันจะแบ่งแยกกันยังไงถ้ามากกว่า
อืมครับ
อืม
น่าน่าจะเป็นคำถามในแนวที่มากกว่าไหมครับเพราะว่ามันระบุมาแล้วนะครับว่าแม่หนึ่งแปลงแล้วก็ป้าสามแปลง
ฮะ ทีนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นลักษณะที่ท่านนายกว่านี่จะจะเป็นยังไงดีฮะ
ค่ะ
มันมันจะเป็นปัญหากันที่ว่าเมื่อแบ่งแยกแล้วเนี่ยกรรมสิทธิ์ร่วมโดยไม่ได้ระบุ
ต่อไป ครับ
ตำแหน่งที่ชัดเจนว่าไอ้สามแปลงอยู่ตรงไหนและแปลงนึงอยู่ตรงไหนตรงนี้
โอ้
ถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นการจัดการมรดกว่าเออแปลง A B C ให้ป้าแปลงอีกแปลงหนึ่งให้แม่อย่างนี้จบ
ครับ
แต่ถ้าเกิดในแปลงใหญ่เลยแล้วไม่ได้ระบุกันเลยว่าสัดส่วนเท่าไหร่อยู่กับตำแหน่งตรงไหนเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่จะต้องมีการมากำหนดแนวเขตที่จะต้องระบุกันว่าใครจะได้แปลงไหนไปนะฮะอันนี้คำถามยังไม่ชัดเจนนะครับผมผมขออนุญาตอาจารย์ชอเมื่อกี้เห็นมองเชิญครับอาจารย์ครับเป็นครับ
ครับ อืม
คืออย่างนี้นะครับผมผมเจอท่านนายกสมมุติสมมุติอย่างนี้ครับว่าเอากระดาษกระดาษ
ครับ
เอ สี่ มาแล้วแล้วแบ่งออกเป็นสี่ส่วน
ครับ
อ่าฮะ
สมมุติอย่างนี้นะครับ แล้วเราบอกว่าหนึ่งสองสามเนี่ยเป็นของป้า
ครับ
และส่วนที่เหลือสี่เนี่ยเป็นของแม่ นะครับถ้าชี้อย่างนี้อย่างที่ท่านนายกนรินทร์พงศ์ว่าถ้าชี้อย่างนี้กันไม่ชัดอย่างนี้นะครับว่า ข้างบนหนึ่งกับสองกับข้างล่างด้านซ้ายสามเนี่ยเป็นของ
อืม
ป้าแต่ว่าข้างล่างที่เหลือแปลงที่สี่เป็นของคุณแม่อย่างนี้ชัดเจนนะครับว่าถ้าถ้าคุณยายเนี่ยระบุไว้อย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นความประสงค์ของคุณยาย
ครับ
อืม
นะครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็
ค่ะ
ตกลงกันว่ายังไงก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
ทีนี้ในกรณีที่สองที่ท่านนายกนรินทร์พงศ์เรียนก็คือว่าถ้ามันมีอยู่สี่แปลงแต่พูดกันรวมๆบอกว่าเป็นของป้าสามเป็นของแม่หนึ่ง
อ่า ไม่ได้ระบุให้ชัด
ไอ้อย่างนี้เราก็ไม่ไอ้อย่างนี้เราก็ไม่รู้แล้วว่าอะไรคืออะไร
ครับ ใช่ฮะ
นะครับแล้วก็มาถึงคำถามที่ท่านถามบอกว่าอย่างนี้จะยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรม
ครับ
ความยุติธรรมอยู่ตรงนี้ครับว่าถ้าเป็นความประสงค์ของคุณยายเพราะเป็นทรัพย์สินของคุณยายนะครับคุณยายจะยกให้ใครเป็นเรื่องของคุณยายครับแต่ถ้าคุณยายไม่ได้ยกให้ใคร
อืม
โดยเฉพาะเจาะจงนะครับและสมมุติว่าคุณยายวายชนไปเสีย
ค่ะ
ครับ
ชีวิตลงมีคุณแม่คุณป้าอย่างนี้แล้วก็แม่กับป้าหารสองครับ
อืม หารสองนะคะ
อืม
<chuckles>
นะครับแหมคุณ
ถ้าถ้าไม่ได้ระบุนะครับ
เดี๋ยวยังไงถ้าคุณอดิศักดิ์จะเพิ่มเติมได้เลยอ๋อมาสายสดด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเพิ่มเติมกันสดๆเลยคุณอดิศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับฮัลโหล
เอาเรื่องมันเป็นยังไงคุณอดิศักดิ์ขยาย
ครับ
อา
ความหน่อย
ค่ะ
อาจารย์นะครับอาจารย์ครับคือแปลงทั้งสี่คือโฉนดแยกกันต่างหากครับมี
ครับผมเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ครับโฉนดทั้งสี่ฉบับจะแยกกันโดยอิสระนะครับแต่เมื่อเมื่อยายเขาท่านเสียแล้วเนี่ยท่านในพินัยกรรมท่านระบุว่าโฉนดที่หนึ่ง
ครับ
ให้ป้าโฉนดที่สองให้ป้าโฉนดที่สามให้ป้าโฉนดที่สี่ให้แม่ใช่ไหมครับ
อืม
อ่าพอเสร็จแต่ใน ในอ่าโฉนดที่ดินเนี่ย มีระบุชื่อทั้งแม่และป้า
ทั้งหมดนี้มีสี่ฉบับถูกไหมฮะก็คือแปลงละฉบับอย่างนั้นอ๋อครับครับ
นี้เขา ใช่ครับ ใช่ครับ แต่คราวนี้
อืม
เขาจะไปอ้างอิงที่พินัยกรรมหรืออ้างอิงที่โฉนด
อ๋อ
ในการแบ่งครับ
อ๋อสงสัยตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผมอ่าเชิญท่านรองเลยครับ
ข้อข้อสงสัยนี้เป็นเช่นนี้ครับ
ไม่รู้
ในกรณีอันที่หนึ่งก่อนนะครับว่าไปใส่ชื่อลงไปในโฉนดทั้งสี่แปลงเนี่ยใส่ชื่อคุณแม่และคุณป้า
อืม
ต้องนะครับแต่พินัยกรรมทำว่าหนึ่งสองสามให้คุณป้าและสี่ให้คุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนท่านท่านรองนิดนึงนะครับคุณคุณอดิศักดิ์ได้ยินไหมครับ
เอ่อไม่
เบาๆใช่ไหม
ถ้าให้ฟังทางโทรศัพท์อะค่ะ โดยที่ไม่ได้เปิดวิทยุนี่ชัดเจนไหมคะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังทางวิทยุดีกว่าไหมครับมีอะไรจะ
ค่ะ
ครับครับ
สอบถามเพิ่มเติมไหมครับคุณอดิศักดิ์
ก็
เอาตามนี้เลยไหม
เอ่อ คราวนี้
ครับ
ใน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 พินัยกรรมระบุให้ให้แม่คือให้แม่เป็นผู้จัดการมรดก
อา
อืม
ครับนี่คือที่เพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
ครับแค่นี้ครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวรอฟังนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวฟังนะคะ
โอเคครับขอบคุณคุณอดิศักดิ์นะครับเชิญท่านรองครับขออภัยท่านรองด้วยฮะ
ค่ะ
เชิญครับ
ครับ
อย่างนี้ครับคุณอดิศักดิ์ครับ มันมีอยู่สองขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยโฉนดทั้งสี่แปลงเนี่ยใส่ชื่อคุณป้าและคุณแม่ นะครับทั้งสี่แปลง แต่พินัยกรรมเนี่ยมายกให้ทำพินัยกรรมว่าให้คุณป้าสามแปลงและคุณแม่หนึ่งแปลง
ครับ
และในพินัยกรรมก็ระบุว่าให้คุณแม่เป็นผู้จัดการมรดก
ค่ะ อืม
คำตอบตรงนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเมื่อผู้วายชนก่อนวายชนได้ทำพินัยกรรมไว้นะครับพินัยกรรมเนี่ยเกิดหลังจากที่ได้ใส่ชื่อ ของทั้งสองท่านในลงไปในโฉนดสิบแปดต้องถืออันล่าสุดคือถือตามพินัยกรรมครับว่าความประสงค์ของ คุณยายเนี่ยคืออะไร
ครับ
ถ้าในพินัยกรรมเนี่ยความประสงค์ของคุณยายบอกว่าให้คุณป้าสามคุณแม่หนึ่งและให้คุณแม่เป็นผู้จัดการมรดกคุณแม่ในฐานะผู้จัดการมรดกต้องแบ่งไปตามความประสงค์
อืม
ของผู้ตายคือต้องทำตามพินัยกรรมนั่นคือป้าสามแม่หนึ่งครับ
ตามพินัยกรรมครับ อืม
ค่ะ
นะครับ
ชัดเจนเลย
เออแหมเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ฟังถ้าเข้าสายสดเราจะได้เคลียร์กับคำถามด้วยเพราะว่าบางทีข้อเท็จจริงจริงๆคำถามจริงๆอาจจะไม่ได้เป็นไปตามนั้น
ใช่ ค่ะ
ก็ก็เข้าสายสดดีกีว่า
หรืออาจจะม เอ่อบางจุดที่อาจจะต้อง
เออ
มีรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะคะ
รายละเอียดมากกว่านั้น นะครับอย่างท่านนี้เหมือนกันนะครับท่านนายกท่านรองอ่ะคุณสมจิตเนี่ยเขาเขาฝากมาแต่เราทั้งคู่เนี่ยผมกับคุณแจนลองคำนวณ
ครับ
ยังงงอยู่ว่า
ดูแล้วนะครับ
เอ๊ะ ตัวเลข
เออ
การผ่อนแต่ละเดือนเนี่ย
ทำไมมันถูกจัง
โอ้แล้วเราคำนวณมาทำไมถึงคำนวณได้ถึงสองล้าน
นั่นน่ะสิ
ยังงงอยู่
งั้นงั้นเดี๋ยวถามตามนี้เลยนะครับท่านนายกท่านรองฮะ
ค่ะ
ครับเชิญครับ
ก็คือทางคุณสมจิตเนี่ยไปดูแท็กซี่ไว้คันหนึ่งเขาบอกว่าระบุไว้ว่าฟรีดาวไม่มีเงินดาวค่าดาวนะครับไม่มีทางบริษัทบอกว่าให้ผ่อนเดือนละประมาณนะครับ
ครับ
หนึ่งพัน กับห้าสิบบาท
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมผมน่าจะตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนอาจจะเป็นหมื่นกับห้าร้อย
หรือหมื่นกับห้าพัน
หรือว่าหมื่นกับห้าพันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเขาบอกว่าเนี่ยให้ผ่อนหนึ่งหมื่นขออภัย
อืม ค่ะ
หนึ่งพันห้าสิบ บาทช่วงระยะเวลาหนึ่งทีนี้พอคำนวณดูแล้วเนี่ยประมาณสองล้าน
อืม
แต่ถ้าซื้อเงินสดนะครับอืมรถรุ่นนี้ก็บอกว่า เจ็ดแสน กว่าบาทนะถ้าซื้อเงินสดนะครับก็เลยถามว่าเอ๊ะส่วนต่างเยอะขนาดนี้นะฮะถือว่าบริษัทเนี่ยทำผิดกฎหมายหรือไม่ครับนะอันนี้คำถามแรกก่อนเลยแต่เท่าที่ผมคำนวณเมื่อครู่ลองกดเครื่องเครื่องคิดเลขดูเนี่ยถ้า หนึ่งหมื่น กับ ห้าพัน นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเห็นเห็นตัวเลขมาว่าหกสิบเดือนเนี่ยก็คือห้าปีผมลองคูณหกสิบดูแล้วเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน
ฮะ
อืมก็ยังไม่ถึงล้านอยู่ดี
ถ้าหนึ่งหมื่น กับห้าพันนะ
ค่ะ
อันนี้ในคำถามบอก
ครับ
หนึ่งพัน กับห้าสิบบาท ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ครับ ก็ยังไม่เคลียร์ใช่ไหมฮะเดี๋ยวให้คุณสมจิตเข้าเข้าสายสดดีกว่า
ไม่เคลียร์อาจารย์
นะ
ไม่เคลียร์ครับ
ถ้าเพิ่มเติมกันหน่อย
มาเพิ่มเติมตัวเลขในเรื่องของการผ่อน
เออ
นิดนึงว่าเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าพันกับห้าสิบบาทเนี่ยผมว่าเช่ายังยังแพงกว่านี้นะ
อาจจะมากกว่านี้ ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณสมจิตถ้าฟังอยู่เพิ่มเติมคำถามกันนิดนึงสายสดกันมาได้เลยที่หนึ่งหกสี่สี่
ใช่ครับใช่
ดีกว่าดีกว่า
ถ้าทันในชั่วโมงนี้นะคะ
หรือว่าถ้าไม่ทันก็คงต้องเป็นสัปดาห์หน้าเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับแหมวันนี้คงต้องฝากให้ท่านนายกกับท่านรองทิ้งท้ายแล้วแหละครับในช่วงนี้
ครับวันนี้วันนี้ต้องต้องขออนุญาต ฝากชื่นชม ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับต้อง
ครับ
ค่ะ
ชื่นชมด้วยความเป็นสปิริตที่จะเห็นนายตำรวจระดับนี้เนี่ยได้แสดงถึงความเสมอภาคและความยุติธรรมในการที่จะไม่ปกป้องลูกน้องตัวเองนะครับ
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งคดีนี้ก็รู้อยู่แล้วเป็นคดีที่ต้องเผชิญกับทาง ผู้ที่กระทำความเป็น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 คนที่มีชื่อเสียงนะครับแต่ท่านก็ไม่ได้ปกป้องลูกน้องโดยยึดความเสมอภาคที่ประชาชนควรจะได้ได้รับในกระบวนการยุติธรรมนะครับผมผมในฐานะที่หนึ่งในกระบวนการยุติธรรมซึ่งซึ่งทาง
ครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เป็นหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมเหมือนผมนะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อเมื่อท่านใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยยึดหลักความยุติธรรมเป็นหลักเนี่ยคำสรรเสริญจากสมาคมทนายความก็ขอกล่าวชื่นชมท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับว่า
อืม
ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่เสมอภาคจริงๆโดยไม่ยึดการช่วยเหลือหรือการดูแล
อืม
ลูกน้องในฐานะที่เป็นตำรวจด้วยกันโดย
ครับ
ค่ะ
โดยเข้ามาถึงความเจ็บปวดและความเสียหายจากประชาชนหรือดาบตำรวจที่เสียชีวิตไปที่จะเกิดกระทำที่สน.ทองหล่ออันนี้ขอฝากชื่นชมท่านด้วยครับนะครับ
ครับ นะครับท่านท่าน
ค่ะ
นะครับ
รองครับ
ก็ ดังที่ทราบกันอยู่นะครับว่าตอนนี้เนี่ย <coughs> ฟ้าฝนก็เราอยู่ในฤดูฝนนะครับแล้วก็รถก็ติดมากนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านที่ใช้รถใช้ถนนครับขอให้เราเนี่ยมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีกันหน่อยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่จะลดอุบัติเหตุนะครับก็คือเราต้องเคารพ
ครับ
กฎและวินัยจราจรให้เคร่งครัดนะครับ และเรา
ค่ะ
อืม
ก็จะผ่านผ่านวิกฤตเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะครับ
ครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะครับเราจะได้เผชิญกับ
อืม
ทุกๆสภาวะไปได้
ครับ
ด้วยความสุขครับ
ค่ะ
แหมวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านนายกและท่านรองแต่ว่ารู้สึกว่าเมื่อครู่เนี่ยคุณสมจิตนะครับที่สงสัยกันในเรื่องของตัวเลขก็โทรมาบอกแล้วฮะบอกว่าวันละประมาณหนึ่งพัน
ครับ
กับห้าสิบบาท
น่าจะพอทันไหม
วันละ วันละ
ต่อวันเลยฮะท่านนายกต้องขอสั้นๆเลยท่านรองครับอย่างนี้เนี่ยถือว่าถือว่าเป็นถามว่าส่วนต่างมันเยอะเกินไปไหมครับบริษัททำแบบนี้
ค่ะ
ผิดกฎหมายไหมครับ
เอ่อผมคิดว่าอย่างนี้ครับ
ถ้าทำสัญญาซื้อเช่าซื้อนะครับอืม
เอ่อมันเป็นอย่างนี้ฮะเขาเนี่ยเขาเขาอาจจะอ้างอย่างนี้ได้นะครับว่าสาม
ครับ
วันละพันห้าสิบบาทแต่คุณสามารถไปหาเงินได้ นะครับคุณไปหาเงินได้ถูกไหมครับเพราะว่าแท็กซี่เนี่ยไม่ได้ขายเฉพาะตัวรถนะครับแต่มันขายสิทธิ์ในการที่เขาไปได้รับประโยชน์จากการที่ล้อมันหมุนนะครับ
อ๋อฮะ ครับ
อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะครับต้องเรียนคุณสมจิตนะครับคุณสมจิตทั้งคุณวิทยาคุณปิยดาก็คำนวณตัวเลขให้ท่านดูแล้ว
ืม ค่ะ
ครับ
ถ้าท่านถ้าท่านซื้อแล้วท่านคิดว่าท่านแบกรับภาระได้ก็เอาแต่ถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันไม่ไหว นะครับผมคิดว่าเราเราหาวิธีการอย่างนี้ดีกว่าครับ
อืม นะ
อืม
ตกเดือนหนึ่งก็ประมาณสามหมื่นนะครับ
นะครับ
นะคือตอนนี้ยังรอตัดสินใจอยู่คุณสมจิตก็อัน
ครับผม
เห็นบอกว่ายัง
นี้แล้วแต่แล้วแต่คุณสมจิตเลย
ยังไม่ได้ทำสัญญาด้วย
ครับ
ลองพิจารณาดูนะครับคุณสมจิตนะครับ
ครับลองพิจารณาดูครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านนายกท่านรอง
ขอบพระคุณค่ะ
สัปดาห์หน้าเราพบกันนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะนี่คือเก้าหนึ่งรู้ทันรู้ทางนะครับประจำสัปดาห์นี้นะฮะก็หลายเรื่องหลายราวนะคุณแจนครับยัง
สวัสดีครับ
ใช
ไงสัปดาห์ห่น้าก็ยังคงต่อเนื่องกันได้ครับ
ต้องบอกว่าถ้าคุณผู้ฟังได้ฟังในช่วงของ เก้าหนึ่ง รู้ทันรู้ทางเนี่ยมันจะเป็นประเด็นมีจะมีประเด็นอีก
ครับ
คือหนึ่งประเด็นด้วยกันที่เราอาจจะคาดไม่ถึงในเรื่องของการทำสัญญาก็จะทำให้เราได้รับความรู้เพิ่มเติมแล้วก็
อ่า ใช่ ครับ
ระมัดระวังอาจจะเติมในประเด็นที่เราอาจจะหลงลืมไปประเด็นนี้สำคัญนะที่จะต้องเติมเวลาไปจะ
อ่า คือ
ไปทำสัญญาต่างๆด้วย
ถูกต้องอันนี้สำคัญคุณแจนเพราะว่าเหรียญนี่มีสองด้านไง
ค่ะ ใช
ด้านที่คุณผู้ฟังถามอาจจะเป็นด้านหัว
่ ค่ะ
แต่อาจารย์พยายามที่จะพลิกด้านด้านหลังก็คือเป็นด้านก้อยอ่ะ
ใช่ เหมือนกับว่า
ครับ
คือเราอย่าไปแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ
ใช่ฮะ
ต้องไม่ให้ปัญหามันเกิดโดยเริ่มต้นที่
อ่า ต้นเหตุนี่แหละ
ต้นเหตุก่อน
นะครับเพราะฉะนั้น
ทำให้สมบูรณ์
ต้นเหตุมันมันมีหลายด้านนะครับ
ค่ะ
ก็จะให้ความรู้ในแง่ต่างๆให้กับคุณผู้ฟังเป็นประโยชน์กันต่อไปด้วยติดตามกันต่อวันจันทร์นะครับกับเก้าหนึ่งรู้ทันรู้ทางแล้วเดี๋ยวเราฟังข่าวต้นชั่วโมงพร้อมกับกลับมาช่วงหน้านะครับกับสวพ
ค่ะ
เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่งและเราทั้งสองคนครับ